โอ้ย สูบหนองกับบ่เอื้อนกัน ผู้น่ะ ผู้ใดล่ะยังเก็บอยู่หนองนั่น แม่ยานางบ่เห็นแต่ก้นวับๆนั่น สูบแล้วแล้ว โอ้ย สูบปลากับบ่เอื้อนกันตัวนี้ พ่อใหญ่หนวดแม่โอ้ย แนวใดบาดนี่ใส่ล่ะ นี่บ่ปลานั่น โอ้ โอ้ย คือมีตั้งแต่บ้านอีหยังน่ะมันเป็นคือเป็นจังซั่น
แต่มันเป็นเอาเนาะ
โอ้ย ปลาค่อใหญ่
มันสิออกหูออกเขาดิ
โอ้ย ปลาค่อน้อยก็มี ปลาดุก ปลาค่อใหญ่ ใหญ่ปานใดพี่น้องเบิ่งดู โอ้ย โอ้ ปาดโธ่ รวยหลายรวยหลายเลย ใส่ล่ะ ผู้ใดเฮ็ดแนวกินแนวอยากบัดนี้ทางนั้น แม่หยังน่ะคือเต็มกันอยู่เถียงพี่เบิดบาดนี่ ไทกรุงเทพฯมาบ่ สูบหนองบ่เอิ้นกันไว้นายดิ แม่หยังผู้ใดปิ้งปลานี่ เป็นตาได้กินบ่นี่ โอ้ย ไทกรุงเทพฯบ่นี่ <laughs> ไทกรุงเทพฯยังมาหน้าดำเลยลูกพี่ ผู้ใดอยู่หนองนั่น <coughs> แม่ยานางบ่ นี่คือได้กินก้อนหมู่เลยนี่ อุ้ย ว่าซั่นว่า โอ้ ผู้นี้บ่ ผู้สิเต้นหน้าฮ้านมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ ผู้นี้บ่ <laughs> แม่หยังนั่น เป็ดน้อย เป็ดน้อยผู้ใดวะ อันนี้อะไรนี่ ปลาใช่ไหมเนี่ย ดูหน่อยสิ โอ้ย นี่ปลาเข็ง โอ้ย ปลาน้อยนะเว้ย เอื้องมไว้ซะ ลงไปเบิ่งหนองนำแม่ยานางพุ้นล่ะเว้ย โอ้ย หอมหุยๆแล้วเนาะ ปิ้งใส่เกลือเนาะ คักๆๆ
เขียดอยู่ว่าจักว่าอันหาเขียด
ปิ้งปลาเข็งพี่น้องเอ้ย
ปลาเข็งปลาดุก
ปลาดุกเนาะ ขี้เกลือขึ้นกากๆเลย ใส่เกลือหลายๆมันดีแหละ มันจังบ่ไหม้ก่อนสุก
แม่น เพิ่นมาบ่ทันเพิ่นก็ขายเบิดล่ะ
ขายพร้อม โอ้ย สูบหนองขายปลาตัวนี้ บ่แม่นว่าสูบหนองขายกรุงเทพฯกินตัวนี้ เนาะลูกพี่ โอ้ย ขายจนเบิดแล้ว จังเอิ้นกันมาถ่ายคลิปนำกับบ่ทันพี่น้องเอ้ย เอาตัวเหลือนี่ล่ะ บ่เป็นหยังดอก เออ เอาตัวซ้ำเหลือนี่ล่ะ ปลาดุกปลาค่อ ขายเบิดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า ใส่ล่ะ อยู่หนองเบิดล่ะบ่ อยู่หนองก็สิมีแต่บักหอยกับปลาซิวติ โห นี่บ่ไทกรุงเทพฯ ได้หยังล่ะหั่น
ได้อันนี้ครับนี่
โอ้ย
ไปนำหา
ปลาดุก
แม่นครับ มันขึ้นนำหลัง
โอ้ ปลาดุกมันจะขึ้นมา เอา ใส่ละยาย ปลาค่อใหญ่เขาเอาไว้แล้ว เขาเอาไว้แล้ว ปลาค่อใหญ่ได้สามตัวว่าซั่น โอ้ แห้งแล้งหลายเนาะ ไฮ่นาไฮ่นี่ก็ดี โอ้ย เบิดละตัวนี้ น้ำหน่อยๆนึงบ่ยาย โอ้ย โอ้ย หนองแหม่ หนองขี้ตมคักๆตัวนี้ น้ำบ่หลายเนาะ ไข่ตัวอัน นกบ่มากินเบิดน่ะ โอ้ย ผักอันนี้ ผักอันเกษตรน้ำ โอ้ น้ำบ่หลายเนาะบ่คือหนองน่ะหนองน่ะก็ตั้งไว้แต่เมื่อวานน่ะจะเป็นจังไดบุนี่ถ้าสิลงไปเบิ่งอีกอยู่ สูบหนองสองหนองพุ่นพี่น้องเอ้ย มันบ่ทันได้ลั่นซ้ำน้ำนั่นได้ยินว่า พากันไปหาใบตองขึ้นมะพร้าวซะนั่นอยู่ซุ่มกันดีแล้วมื้ออื่นจังสิได้ไปลงหนองพุ่นไปนำกันอีกเด้อยายเด้อ หนองใหญ่ ยังเอาปลาซิวกับกุ้งมาเดี๋ยวนี้ บ่อยู่ทางหลังเจ้าคือหลายแท้ ปลาซิวกับกุ้งเออแม่นแหละน้ำมันเบิดแล้วนกแล้วสิมากิน คันคนมาอยู่มันก็ลงโลดแล้วนกน่ะ โอ้ โอ้ยเบิ่งแล้วน้ำบ่หลายเนาะนี่เนาะ โอ้แดดแดดแดดพี่น้องเอ้ย เอา มาเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนา มาบ่ทันเพิ่นทราบเพิ่นสูบบกแต่โดดแล้วน้องก็ดี นะครับ ว่าสิมาเบิ่งลุยป่าบ่ทันจ้อยก็เห็นแต่โตปลาอยู่ในพุ่นละ อยู่ในอัน เพิ่นขังไว้พุ่นละ มาสวยเลยบ่ทันเพิ่นเลยยากนำมัน ทีมงานไปหา บักพร้าวไปหาตัดตองกล้วย มาเฮ็ดกองบุญ นะครับมื้ออื่นมื้อฮื้อ นะครับ โอ้ ลมวีวีตัวนี่ สูบหนองปลาสูบหนองปลา บรรยากาศเถียงนาน้อย หน้าพ่อใหญ่หนวดอยู่ไกลบ้านเติบอยู่ ปิ้งปลาตำบักฮุงเนาะ โอ้ย ยังเอาเข้าไปในเฮือนบ่บาดนี่โอ้เข้าไปในเถียงบ่ คนเข้ามาลูกพี่ซะนะโอ้ เออเอาไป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 ลูกพี่ไปโอ้แน่นอนเลยลาบซอยเท่านั้นแล้วเนาะ ย่านคนเห็นเอาเข้าไปในเถียงเลยเออมันจังโฮมแม่นอยู่ดอก บ่มาย่านคนเห็นดอกก็มาพี่มันจังโฮม
เด็กชาย
ปลาดุก
พวกอะไรไม่ยะนาง
โอ้เอา นี่ก็ปลาดุกคือกัน
เออ
เออเอา หลายอยู่ดอกพอปันกันกินผู้เฒ่าผู้โถ พ่อลุงแม่ป้านะบ่าวอาวอา ผู้น่ะ ปลาคอเหลือสามบ่ขายไปจักตัวแล้วขายไป ไอ้ปลาคอน้อยบ่ขายบ่ โอ้ยพุ่นน่ะผู้มากะมา บ่ทันซ้ำปลาเบิดก่อนแหละผู้สิมาซื้อปลาบ่ทันดอก
บอกปลาเค็งอยู่เนาะ
โอ้ยปลาคอตัวนี้คืองามตัวนี้ ตัวนี้มันตายกัดออก หลายเติบอยู่ตัวพอได้กินได้อยากอยู่
กินได้บ่สิเผา
ปลาดุกปลาเข็ง
กินได้บ่สิเผา
โอ้เขาปิ้งไว้บักหลายนึงเต็มอยู่พุ่น พุ่นเด้เล็กหีบเล็กย่างอยู่มัน
กินเนาะ ปิ้งก็มีอยู่นั่นล่ะของ
บ่ยากดอก อยากจังเฮ็ดกินเอา
นี่เด้นี่ปิ้ง
ปิ้งปลาคอน่ะเด้ จักถาซุ่มตัดตองกับไปขึ้นบักพร้าวถามากินข้าวเที่ยงน้ำกันอยู่บ่ทันเห็นสอดอยู่นี่จนสิบ่ายแหละ จนเที่ยงจนสิบ่ายแล้ว
ปลา ปลาที่สิไง เจ็บปลาโตมาใหญ่ ปลาตัวใหญ่
สิขึ้นไปพุ่นละเอาพากันกินโลด โอ้ลาบซอยตัวนั้นเนาะตัวใหญ่ๆนะลูกพี่เนาะโอ้ยใหญ่ คักๆๆ ได้การเลยลาบซอยลาบซอยเอามาเบิ่งมาเบิ่งพี่อยู่ไหนพี่ ไผสิเอาปลาหยังก็อยู่ในพี่มาเบิ่ง โพ่น
มันเป็นตาหน่ายแท้
หอมมีหุยละปิ้งปลาทั้งพุ่น เออ ว่าถาซุ่มตัดตองกับซุ่มไปหาบักพร้าวว่าสิไปกินข้าวเที่ยง
น้องที่ไหน
น้องอยู่พุ่นบ่จักลั่นบ่ท่านได้ลั่นอยู่น้องอยู่
แม่ว่า หมอต้นว่า
สูบไว้แล้ว
เขาว่าเก็บมือเช้า
สูบไว้เมื่อคืนนี่ก็ได้ไปยามสัมบ่บุ หรือดับไว้ว่าจักมื้อนี้สูบต่ออีก
แม่จะปิ้งให้กิน หยุดเลย
ฮะบ่มีฝนนั่นบ่มีดอกให้เอา
แรงคือหยังปีนี่
ภาวนาอยากให้ตกพุ่นล่ะมันนั่งบ่ตกเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ อยากได้อึ่งขายพี่น้องนี่บ่แม่นหยังเด้เอ้าไก่ก็บ่ไก่ ปิ้งไก่นี่มันหยังนี่น้อยๆนี่
โอ้ลูกบ่เอาไปเขาโฮมบ่
เอา ก็เศร้าขายแล้วก็แล้วตัวสิมาเว้าอีหยัง
พ่อบ่ต้องขายเอาไว้กินบัดนี้ <laughs> คันบ่พอกินก็เอาไว้ว่าซั่น
ผู้ถามสิมันสิมาให้หัวเฮาบัด
<laughs> เอาโอ้ยตายแล้วเด้บัด
ขาย
<laughs> เอาสุกแล้วบ่ตามมาหอบ่หุ้งขึ้นบัดนี่
ก็บ่ได้เอาลงมานำ
บ่ โอ้ยว่าสิเมื่อกินข้าวกับทีมงานนั่นตัดตองหาบักฮุงผู้ใดโอ้บักพร้าวผู้ใดเดี๋ยวนี้ แล้วล่ะบ่ขึ้นเมื่อบ่บัดนี้ ขึ้นเมื่อพ้นตัวไป ไปยกตู้เครื่องเสียง ไปตั้งไว้ก่อน เอาคนขึ้นมาหลายแต่ปลาเบิดแล้ว <laughs> ขึ้นมาหลายแต่แตกวุ่นๆมาบัดนี้ ปลาเบิดแล้วบ่พอกินกันแล้วนี่ สิยกเครื่องเสียงกินข้าวแล้วยกเครื่องเสียงไปตั้งก่อน
เช้าสิได้เก็บอยู่บ่น้อง
น้องไงนะบ่น้องตั้งเมื่อวานนะบ่ น่าจะได้เก็บอยู่ดอกมื้ออื่น คิดว่ามื้อแลงก็สิไปเลี้ยงให้มันได้ เออไปไปโอ้คนหลายแหละมาเอาปิ้งปลามากินอยู่บ้านดอกข่อย เสียไปตั้งเครื่องเสียงให้เพิ่นก่อนเอาไว้ให้ พาเพิ่นไว้สวดไว้เทศ ตัวนี่บ่ปิ้งปลาบ่เสียเมื่อนำ นี่ดิปิ้งปลาคอนี่ ไปเด้อหัวหน้าขึ้นไปเด้อไปยกตู้ซอยกันเด้อ บ่สิไปกินข้าวกับซุ่มไปหาตัดตอง เอามันสิเบิดบ่
เอาแต่ประคอง
เออแต่ปลาคอก็ได้ ตัวนี้ล่ะสิมากินกับตำบักหุ่ง แตงกิ้ว ขึ้นไปน้ำก่อนเด้อได้ขึ้นไปก่อน ได้ปิ้งปลาแล้ว เออโอเคไป เอาขายโลดขายโลดคันมันอะไรก็ได้ขายอย่าผิดกันเด้อผัวกับเมียนั่น
เจ้าน่ะล่ะเป็นน้ำเจ้า
อย่าผิดกันเด้อผัวกับเมียอย่าผิดกันเด้อเมื่อเราได้ปิ้งปลาแล้วนี้ก่อน
โอ้ย
สิไปหากินข้าวก่อน เอาโลดเอาโลดยาวโลดทั้งพี่ปล่อยให้แล้วหน้าที่เฮ็ดเอาโลดเบิดละละปลาก็ดีพูนทีมงานมาอีกแล้ว
หอยอยู่นั่น
ฮะ แน่ปลาดุกผู้ใดมาไว้นี่ตายเบิดแล้วนี่ นี่ตายเบิดแล้วน่ะคือตากแดดไปแม่มแต่นี่ไปใส่หมูมันแม่
เอาไปเทใส่หมูนี่น่ะ
พูนลูกน้องมาอีกละสองพูน โอ้ขายดีไว้ปลาพญาทินนี่ห้วยก็ต้องตักปลาข่อยตัวนี่ อ่ะบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าพี่น้องคลิปนี้ก็คือที่เอาไว้ซ้ำนี่ก็แล้วกันเนาะครับเนาะนะครับสูบปลาสูบหนองยามสงกรานต์ลูกหลานมาแต่กรุงเทพกรุงไทยนะครับอยู่ไห้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละครับเดี๋ยวมาแรงต่อคลิปอีก นะครับลงหนองผุ่นหนองไงนะครับต่อเครื่องเสียงพร้อมนะครับอ่ะจวดจวดไปเฮ้า